นะครับรายนี้ครับเพชรวันแมนเพชรปต21 กับ 20 ครับ169 100
เข้ามารับแข้งซ้ายโอ้โหเตะมันจริงๆครับวันนี้เพชรวันแมน อุ้ย
โอ้ยโดนซ้ายนะครับมาสักครู่
คอยสวนด้วยซ้ายนะครับเพชรวันแมน บวกกันไปบวกกันมานี่เสียวไส้จริงๆครับเอาโดนแล้วครับโดนแล้ว
โอ้ โอ้ยดูครับแม่โชคดีว่าอยู่ข้างเชือกครับ
โอ้โหศอก
โอ้ยเชือกเป็นตัวช่วยครับ เชื่อว่ามึนตึบอยู่ครับตอนนี้ เพชรวันแมนเอา
โดนซ้ายโอ้โห
โอ้หนักแรงจริงๆครับ เสือน่ากลัวครับหมัดพายุลูกครอสลูกทิ้งลูกฮุก แม่ต้องล็อกไว้ก่อนครับอ้าวยังไงแตก
แตกครับโอ้คิ้วซ้ายนี่แตกครับ
หรือเปล่าครับแตกครับ โอ้โหดูครับ โอ้ย
โอ้โหหนังตาแทบปลิ้นครับแบบนี้
โอ้โหพอเลยครับอันตรายมากๆครับ โอ้โห เหมือนโค้งวงพระจันทร์เลยครับหางคิ้วซ้าย โอ้โหอันตรายมากครับนี่แอน โดนลูกอะไรดูดีๆนะครับ
แห่ซ้ายนี่แทบร่วงครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นศีรษะโมงหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ยลูกนี้ครับคุณมารุตครับศอกครับชัดเจนครับ ศอกขวาเมื่อสักครู่นี่แม่เปลือกตามันเห็นถึงข้างในเลยครับอาฮา
โอ้โหปริ้นออกมานี่แทบจะเห็นลูกตาครับโอ้ชนะ Knockout ครับ ยกแรกของเดมดินเซอร์ครับ ฟันศอกเอาเพชรวันแมนเพชรปตอครับแตกแล้วก็ชนะไปยกแรก